มาย้ำกันอีกรอบนะครับในคำพูดของลีโอเนลเมสซี่นะครับแข่งกันแค่ในสนามครับเมสซี่ย้ำเคารพโรนัลโดเป็นอย่างยิ่งนะโรนัลโดพี่โดเองนะ ลีโอเนลเมสซี่ครับย้ำว่าเขาและคริสเตียโนโรนัลโดต่างให้ความเคารพซึ่งกันและกันเป็นอย่างมาก แม้จะเป็นคู่แข่งในสนามมาเป็นเวลาหลายต่อหลายปีนะครับ ทั้งสองคนเป็นนักฟุตบอลที่กวาดความสำเร็จให้กับทีมของพวกเขาไปอย่างมากมายตลอดเส้นทางอาชีพเช่นเดียวกับรางวัลส่วนตัวอีกเพียบนะครับแข่งกันมาตลอดตอนนี้พวกเขานะโดกับเมสซี่อยู่ในช่วงบั้นปลายการค้าแข่งแล้วโดยที่โรนัลโดนะครับเล่นกับอัลนาเซอร์ในซาอุดิอาระเบียส่วนลีโอเนลเมสซี่กำลังค้าแข่งกับอินเตอร์ไมอามี่ที่สหรัฐอเมริกา พวกเขาสองคนเกือบมีโอกาสประชันฝีเท้ากันอีกครั้งในศึกชิงแชมป์สโมสรโลกปีตอนนี้แหละก็คือสองพันยี่สิบห้าแต่โรนัลโดเลือกปฏิเสธที่จะย้ายไปเล่นกับสโมสรที่เข้าร่วมรายการนี้ ไม่ว่าอย่างไงก็ตามครับเมสซี่ยืนยันว่าเขากับโรนัลโดเนี่ยต่างให้ความเคารพซึ่งกันและกัน ถึงแม้จะไม่ใช่เพื่อนกันเพราะไม่เคยใช้เวลาร่วมกัน เมสซี่เปิดใจให้สัมภาษณ์หลังจากจบเกมเมื่อวานนะครับที่ชนะปอร์โต้ก็เปิดเผยกับ ดี สปอร์ต เขาบอกว่า ผมเคารพและชื่นชมโรนัลโดเป็นอย่างมากนะสำหรับเส้นทางอาชีพที่เขามีซึ่งยังคงดำเนินอยู่นะเพราะเขายังแข่งขันในระดับท็อป การแข่งขันกับโรนัลโดมันเป็นเรื่องในสนามทั้ง ทั้งเราเนี่ยทั้งคู่นั่นแหละอยากจะทำผลงานให้ดีที่สุดเพื่อทีมของเราเองแน่นอนว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่เกิดขึ้นจะอยู่เพียงแค่ในสนามเหมือนที่เคย นอกสนามเราก็เป็นมนุษย์มนาเป็นคนปกติเราไม่ได้เป็นเพื่อนกันเพราะเราไม่ได้ใช้เวลาร่วมกัน แต่เราก็ให้ความเคารพต่อกันเป็นอย่างยิ่งอยู่เสมอ คอมเมนต์ของเมสซี่ครับก็เหมือนกับที่เขาเคยพูดไว้หลายปีก่อนและโรนัลโดก็เคยบอกว่าตัวเขามีความสัมพันธ์ที่ดีกับทางลิโอเนลเมสซี่นะครับ อันนี้ก็ถือว่าเป็นสิ่งที่เมสซี่เขาก็ให้เกียรติโรนัลโดเป็น เขาเรียกอะไรเป็นคู่แข่งกันภายในสนาม นอกสนามก็เป็นมนุษย์มนาปกติที่ใช้ชีวิตไปก็ยอมรับว่า เคารพ โรนัลโดเป็นอย่างยิ่ง เมสซี่เขามีความเป็นมืออาชีพอยู่แล้วในการให้สัมภาษณ์อะไรแต่ละอย่างครับพูดน้อยแต่ต่อยหนักนะคนเนี้ย บอกเลยครับพูดน้อยแต่ต่อยหนักแต่ก็ถือว่ากำลังครัวอยู่กับทาง ไมอามี่นะเพื่อที่จะเอาชัยชนะอย่างต่อเนื่องนะครับตอนนี้ก็ถือว่าโอ้โหลุ้นเข้ารอบ ลุ้นเข้ารอบต่อไปรอบน็อกเอาท์นะตอนนี้ก็ถือว่าแบกเลยแหละ เป็นเดอะแบกของอินเตอร์ไมอามี่เมื่อวานก็ฟรีคิกสุดสวย ฟรีคิกสุดสวยพาไมอามี่ดับปอร์โต้ สองหนึ่ง นะครับ โหปั่นโค้งๆเสียบสามเหลี่ยมครับก็ต้องยอมรับแล้วครับว่าราชาลิโอเนลเมสซี่เขา GOAT คนหนึ่งนะ GOAT คนหนึ่ง God คนหนึ่งเนี่ยโอ้โหเป็นคนที่สุดนะครับในเรื่องของการ การฟรีคิกการวางเท้าครับเท้าช่างทองแม่นเหมือนจับวางนะก็เป็นเดอะแบกคนหนึ่งได้เลยนะก็ต้องบอกอย่างนี้ครับว่ายอมรับว่า ฟอร์มส่วนตัวเนี่ยไม่มีข้อกังขาอะไรมากมายเขาพิสูจน์ให้โลกใบนี้เห็นหมดแล้วเมสซี่นะ พิสูจน์ให้โลกใบนี้เห็นหมดแล้วว่าเขามีฤทธิ์เดชยังไงบ้างนะครับ นักฟุตบอลที่เก่งที่สุดในโลกคนหนึ่งกันเลยก็ว่าได้ที่โลกนี้มี สำหรับเลโอเนลเมสซี่นะครับ ก็ต้องยอมรับว่าพิสูจน์ได้เห็นหมดนะฮะในเรื่องของการเปิดฟรีกงฟรีคิกอะไรต่างๆนะเท้าช่างทองอะเนี่ยภาพเนี่ยโอ้โหดู ความเขาเรียกอะไรความนิ่ง ความนิ่งนะครับในการปั่นโอ้โหปั่นกงกงปั่นกงกงนะครับ หมดสิทธิ์คำสร้อยอ่ะปัดไม่โดนนะ จัดไปครับตามข่าวสารกันต่อแล้วกันครับของอเล็กกรีมาโดนะครับมีรายงานนะมีรายงานบอกว่าทางเรอัลมาดริดนะครับเบนเป้าหมายไปหากรีมาโดของเลเวอร์คูเซน รายงานข่าวจากกาเดนาเซครับสื่อแดนสเปนนะครับรายงานเมื่อคืนบอกว่าอเล็กกรีมาโดเป็นอีกทางเลือกของเรอัลมาดริดหากการเซ็นสัญญากับอัลบาโร การเรราสไม่ประสบความสำเร็จ การเรราสกับมาดริดเนี่ยก็มีข่าวมาหลายสัปดาห์แล้วก็ยังไม่จบสักทีนะครับ เมื่อคืนรายงานบอกว่าเรอัลมาดริดอาจจะเบนเป้าหมายไปที่อเล็กกรีมาโดเพื่อดึงแบ็กซ้ายวัยยี่สิบเก้าปีรายนี้มาเสริมทัพในช่วงซัมเมอร์นี้หลังความพยายามเซ็นสัญญากับอัลบาโร การเรราสยังไม่ประสบความสำเร็จครับ เรอัลมาดริดจะพยายามดึงตัวการเรราสแบ็กซ้ายวัยยี่สิบสองปีมาเสริมทัพแต่เบนฟิก้ายืนยันว่านักเตะจะย้ายทีมได้ก็ต่อเมื่อมีการจ่ายค่าฉีกสัญญามูลค่าห้าสิบล้านยูโรเกิดขึ้นขณะที่มาดริดพร้อมจ่ายเพียงแค่สี่สิบล้านยูโรเท่านั้นการย้ายทีมของทางการเรราสเนี่ยจึงไม่มีความคืบหน้านะครับ ตามรายงานล่าสุดบอกว่ามาดริดอาจจะมองทางเลือกอื่นนะครับโดยมีชื่อของกรีมาโดแบ็กซ้ายวัยยี่สิบเก้าปีของทางเลโวเซนลูกน้องเก่าของชาบี้ อลอนโซโดยมีรายงานบอกว่านักเตะมีค่าฉีกสัญญา สิบห้าถึงยี่สิบ ล้านยูโรเท่านั้นและเขายังรู้จักระบบของอลอนโซเป็นอย่างดีอีกด้วยนะครับ มองไว้ใช่ว่าไซบาแบงฮามนะครับก็ถือว่ารอดูได้เลยครับสำหรับสถานการณ์ของอเล็กกรีมาโดก็มองอยู่นะเขาก็มีใจ ถ้ามาดริดให้ความสนใจจริงๆเนี่ย ถ้ามาดริดให้ความสนใจจริงๆเขาก็พร้อมที่จะมาเล่นที่ลาลิกาสเปน ตามเจ้านายเก่าอย่างชาบิลอนโซมานะรู้แผนรู้มือกันเป็นอย่างดี ไม่มีอะไรมากมายนะครับก็รอดูได้เลยความคืบหน้าในส่วนนี้ ของกรีมาโดนะก็ถือว่าเป็นอีกคนที่จอมบุกเลยล่ะตัวเล็กแต่บุกหนักนะครับกรีมาโดเนี่ยตัวเล็กแต่บุกหนักนะครับบุกมัน บุกเพลินในการเล่นฟุตบอลนะครับ ข่าวสารของอิคายกุโดกันพี่น้องกาลาตาซารายคุยกุโดกันฉลุยครับรอเคลียร์ค่าตัวกับแมนซิตี้แล้วครับ นักข่าวอย่างโลอิกแทนซีครับนักข่าวจากตุรกีหรือเปล่าถ้าไม่แน่ใจนะก็รายงานบอกว่ากาลาตาซารายได้บรรลุข้อตกลงส่วนตัวกับทางอิคายกุโดกันเรียบร้อยแล้วครับเหลือเพียงแค่การเจรจาค่าตัวกับทางแมนซิตี้เท่านั้น กาลาตาซารายมีความคืบหน้าอย่างมากนะครับเป็นรูปธรรมเลยในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมาในการคว้าตัวอิคายกุโดกันวัยสามสิบสี่ปีจากซิตี้ รายงานจากแทนซีบอกว่ากองกลางรายนี้และสโมสรจากตุรกีได้บรรลุข้อตกลงกันในสัญญาแล้วอย่างไรก็ตามข้อตกลงนี้ยังไม่เพียงพอที่จะสรุปได้แน่ชัดเกี่ยวกับการย้ายทีม ในตอนนี้กองกลางทีมชาติเยอรมันอย่างกุโดกันเนี่ยกำลังแข่งขันในรายการชิงแชมป์สโมสรโลกกับแมนซิตี้กุโดกันเนี่ยยังต้องพูดคุยแนวทางกับโอคานบูรุกกุนซือของอิสตันบูลก่อนที่ทั้งสองสโมสรครับ จะบรรลุข้อตกลงในการคว้าตัวเขาที่อยู่ในปีสุดท้ายของสัญญากับแมนซิตี้ครับ ขณะที่แหล่งข่าวในตุรกีบางแห่งก็บอกว่าแมนซิตี้อาจจะปล่อยตัวกุโดกันออกจากทีมไปในช่วงตลาดซัมเมอร์นี้ รอดูความคืบหน้า ในดีลของอีกายกุนโดกันนะครับว่าจะเป็นยังไงนะครับว่าจะเป็นยังไงรอดูได้เลยนะครับโอ้ก็ถือว่าน่าสนใจมากๆนะครับเพราะว่าเหลือสัญญากับทางแมนซิตี้อีกปีเดียว ตอนนี้ก็ต้องมองหาทางเลือกใหม่อายุอานามก็สามสิบสี่ย่างสามสิบห้าแล้วครับกุนโดกันจากแมนซิตี้นะครับผม เดี๋ยวเราไปดูข่าวสารกันต่อข่าวสารของคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับเอามีมาอัปเดตหึงเลยนะว่าอาร์นอนปืนใหญ่เนี่ยสนใจนอร์การ์ดครับหลังสัญญาของปาเตสอแวลจะล่มครับคริสเตียนนอร์การ์ดกองกลางของเบรนท์ฟอร์ดนะครับตกเป็นข่าวว่าได้รับความสนใจจากอาร์เซนอลภายหลังสถานการณ์สัญญาของโทมัสปาเตสอแวลจะล่มครับ นักเตะวัยสามสิบเอ็ดปีรายนี้ครับเหลือสัญญากับทางเบรนท์ฟอร์ดอีกสองปีนะโดยเขาเพิ่งเซ็นสัญญาใหม่ไปเมื่อต้นปีนะครับอย่างไรก็ตามครับนอร์การ์ดเป็นหนึ่งในเป้าหมายแดนกลางที่อาร์นอลอาจจะพิจารณาคว้าตัวมาช่วงซัมเมอร์นี้เนื่องจากพวกเขาต้องการเสริมความแข็งแกร่งกับแดนกลางเป็นอย่างมาก อาร์เซนอลครับเตรียมที่จะเซ็นสัญญากับมาตินซุบิเมดี้กองกลางจากโซซิดัดแต่ก็อาจจะต้องเสียโทมัสปาเตซึ่งสัญญาจะหมดลงในเดือนนี้และยังไม่ได้เซ็นสัญญาใหม่กับสโมสร แข้งชาวกาน่าอย่างปาเตลงเล่นห้าสิบสองนัดในทุกรายการภายใต้การคุมทีมของอาร์เตต้าเมื่อฤดูกาลที่แล้วและการจากไปของปาเตจะทำให้ทีมของอาร์เตต้าต้องมองหาผู้เล่นในตำแหน่งมิดฟิลด์ตัวรับเพิ่มขึ้น กัปตันทีม The Beach นะครับผมก็คือทางด้านของนอร์การ์ดเนี่ยมีส่วนสำคัญอย่างมากเลยในการพาเบรนท์ฟอร์ดคว้าตั๋วอยู่รอดในพรีเมียร์ลีกต่อไปติดต่อห้าฤดูกาลแล้วนะลงเล่นในพรีเมียร์ลีกไปสามสิบสี่นัดภายใต้การคุมทีมของแฟรงค์อดีตหัวหน้าโค้ชเมื่อฤดูกาลที่แล้วตอนนี้แฟรงค์ก็ไปคุมสเปอร์ละ ในช่วงไม่กี่ฤดูกาลที่ผ่านมานอร์การ์ดยังเป็นตัวหลักของทีมชาติเดนมาร์กอีกด้วยเป็นที่เชื่อกันว่าเบรนท์ฟอร์ดจะต้องการค่าตัวกัปตันทีมรายนี้อยู่มากนะเช่นเดียวกับผู้เล่นตัวหลักคนอื่นอย่างไบรอันเอมบรูโมยูอันวิซ่าที่ต่างก็ได้รับความสนใจจากทีมอื่นๆเหมือนกัน แต่ด้วยอายุของนอร์การ์ดนะครับหากอาร์นอลตัดสินใจคว้าตัวและนอร์การ์ดก็สนใจที่ย้ายทีมอีกครั้งเนี่ยอาจจะเป็นครั้งสุดท้ายในอาชีพที่เขากำลังเดินเข้าสู่ช่วงสุดท้ายของอาชีพกับเบรนท์ฟอร์ดนะครับ แล้วเบรนท์ฟอร์ดอาจจะยอมปล่อยตัวก็ได้หากว่าได้ค่าตัวที่เหมาะสมนะในการเจรจาเอาตัวคริสเตียนนอร์การ์ดนะครับ โอ้ถ้าได้ย้ายมาอาร์นอลในวัยสามสิบเอ็ด สามสิบสองเนี่ยก็ถือว่าโอ้โหช่วงพีคเลยนะ ช่วงพีคของอาชีพละได้มาเล่นกับทีมใหญ่ น่าสนใจมากแบบนี้ก็รอดูแล้วกันนะสำหรับสถานการณ์ของคริสเตียนนอร์การ์ดครับจัดไปให้วัยรุ่นจัดไปยาวๆเลย